แล้วจู่ๆพ่อก็พูดว่า อ้าว พูดอย่างนี้เนี่ย จะใส่ร้ายออยอีกใช่ไหม
อืม
เติ้ลเติ้ลมาดูเด็กป้าเติ้ลจะใส่ร้ายออยอีกแล้วแล้วพี่เติ้ลก็โมโหครับแล้วก็บอกว่า ทำไมถึงมีแต่คนบอกว่าออยเป็นคนไม่ดี ป้าพูดอย่างเงี้ยป้ากลับไปเลยครับ
อืม
ธุระป้ามีแค่นี้ใช่ไหม ป้าของพี่เติ้ลก็ได้แค่ส่ายหน้าครับแล้วก็เดินออกไป พอไม่นานหลังจากนั้นครับแม่ของพี่เติ้ลก็เรียก พอพี่เติ้ลขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนั้นนะครับเหมือนกับแม่พยายามที่จะให้พี่เติ้ลมานั่งอยู่ข้าง
อืม
แล้วแกก็เลยเหมือนเอามือครับเปิดขวด
อา
แล้วเทน้ำมนต์ใส่มือตัวเองมาลูบแล้วก็บอกว่า คืนนี้รอตอนนั้นน่ะพี่เติ้ลเหมือนจะมีอาการวูบแกรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีแกบอกว่า แม่ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
แม่ใครทำแม่แล้วแม่ก็ร้องไห้แล้วก็จับมือพี่ต้นเอาไว้แล้วก็ส่ายหน้าเหมือนไม่ให้พี่ต้นลงไป
อืม
แล้วก็พูดแค่ว่าคืนนี้รอกลางดึกคืนนั้นครับ แม่ของพี่เติ้ลก็สะกิดพี่เติ้ลแล้วก็บอกว่า ดูดูแล้วก็ชี้ลงไปข้างล่างพอพี่เติ้ลลงไปครับก็ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักอย่างเงี้ยครับ แล้วพอแกเดินลงไปสิ่งที่แกเห็นคือ เหมือนเดิม
อืม ๆ
พี่ออยกับพ่อพี่เติ้ลกำลังมีอะไรกันอยู่ที่โซฟา แกเห็นอย่างนั้นแกโมโหมากแกเดินเข้าไป แล้วแกบอกว่าเฮ้ยทั้งสองคนทำไมถึงทำอย่างเงี้ย พี่ออยครับลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เติ้ลเติ้ลรักออยไหม พี่เติ้ลก็ร้องไห้แล้วว่ารักแต่ทำไมรักแล้วทำอย่างนี้
อืม
แล้วพี่ออยก็บอกว่าถ้ารักออย ก็เชื่อฟังออยก็ต้องอยู่ในอานัตของออยสิ
อืม
แล้วก็ต้องหลงกูสิแล้วก็เป่าพวดอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่เติ้ลล้มลงไปเลย
ครับ
พอตื่นเช้าขึ้นมาทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม
อ้าว
แล้วพี่เติ้ลนะครับก็ลุกขึ้นมาเอาข้าวไปป้อนแม่แม่พยายามที่จะถามพี่เติ้ลกับเรื่องราวเมื่อคืน
อ้าว
พี่เติ้ลก็ไม่ได้คุยอะไรมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดตลอดจนแม่ของพี่เติ้ลนะครับอาการทรุดลงทรุดลงจนสุดท้ายแกเสีย
อืม
แล้วทีเนี้ยงานศพของแม่พี่เติ้ลก็จัดไปครับแต่พ่อแล้วก็ลูกไม่มีการร้องไห้ไม่มีการเสียใจเลย
ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลย
ใช่ครับเฉยๆแล้วงานแล้วงานของแม่พี่เติ้ลก็ผ่านไป
อืม
หลังจากนั้นไม่นานครับ พ่อของพี่เติ้ลก็มีอาการคล้ายๆแม่พี่เติ้ล แล้วสุดท้ายครับก็ หัวใจล้มเหลวห่างกันแค่สองเดือนกว่าๆเสียครับ
เสีย
พอหลังจากงานศพของ พ่อพี่เติ้ลเสร็จนะครับป้าก็เลยให้ให้หลานของป้าครับพยายามไปถามคนข้างบ้าน พอไปถามเนี่ยคนข้างบ้านพูดคล้ายๆกันว่าตอนกลางคืนเนี่ยได้ยินเหมือนสองคนเนี่ยมีอะไรกัน
อืม
แต่ตอนเช้าจะเห็นแค่พี่ออยออกมาข้างนอก